วิธีเข้าไปตั้งค่าเซตค่า energy saver ตัวนี้นะครับ ว่าให้เครื่องตัดไฟและตัดการทำงานนะครับ ต้องเข้าโหมดช่างก่อนกด0ค้างไว้ ประมาณ 10 วินาที หน้าจอต้องอยู่แบบนี้นะครับ อยู่ในหน้า Copy แบบนี้
อะไรนะ
แล้วก็นิ้วกด Start 1 ครั้ง เครื่องจะขึ้นอย่างนี้ Passcode ก็ให้ใส่ 6789 นะครับ แล้วกด Confirm 1 ครั้ง เมื่อเข้าหน้านี้แล้วก็เข้ามาที่ตัวล่างสุดตัวนี้ครับ Machine Status แล้วเลือกไปที่คำว่า Tool ตัวนี้ เมื่อเจอคำว่า Tool เสร็จปุ๊บเข้าไปที่หน้านี้นะครับ แท็บบน System Setting Common Service Setting แล้วก็เลือกมาที่ Machine Clock Timer
ถ้าพูดอย่างนี้ลองได้ใช่ไหมไม่เป็นไรนะ
เสร็จปุ๊บให้เลื่อนมาที่ลูกศรมาที่ตัวสุดท้าย จะเห็นเขียนนะครับว่า Power Saver Energy Save Time Low 2 นาที Sleep 2 นาที ก็ประมาณนี้ครับ ตั้งประมาณ 2 นาทีก็ได้ หรือถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนแปลงให้เร็วกว่านั้น ก็เข้าไปที่ Change Setting นี่ครับ ไปปรับลดได้เหลือ 1 นาที เหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วแต่เราต้องการเลยครับ สูงสุด 60 นาทีนะครับ <coughs> เนี่ยสูงสุด 60 นาทีทั้ง 2 อย่างนะครับ แล้วกด Save แล้วกดโค้ดออกมาครับ นะครับ แล้วเข้าไปที่หน้าปกติหน้าเดิมนะครับ เรียบร้อยครับ